banjumrung เป็นสังคมเกษตรมีผลผลิตทางด้านเกษตรเนี่ยหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็น ทุเรียนทอด กล้วยกรอบแก้ว ขนุน สาเก มันพวกนี้เราเอามาทอดด้วยกระบวนการ ของคน banjumrung มีกะปิน้ำปลาคุณภาพดีที่นี่ วันนี้พาท่านผู้ชมมารู้จักกับกลุ่มงาน แปรรูปทุเรียนที่เราเรียกว่า OTOP โบราณ ท่านประธานกลุ่มคือ คุณสุทิพย์หรือเราเรียกกันว่าเจ๊ต่อยปีนี้ถอดมากไหมเจ๊ต่อย
มากที่นี่ทอดมากหลายตัน
วันนี้ เห็นมีอยู่นี่ ถอดสักเท่าไหร่วันนี้ถึงตันไหม
วันนี้ไม่ถึงวันนี้300
ตอนนี้กลุ่มของเราเนี่ยเรา มีสมาชิกอยู่สักเท่าไหร่
สมาชิกที่ทำอะไรทำ
ทำแปรรูปนี่
แปรรูปก็มีอยู่ประมาณ20 กว่าคน
ครับ แปรรูปแล้วเอาไปไหนนี่เอาไปไหนหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว
ก็มี สมาชิกข้างนอกเขาก็มารับเราเอาไปขายอีกที
ไปขายที่นา
ที่
ศูนย์การเรียนรู้เวลามีคนมาดูงาน
มีคนมาดูงาน
เห็นว่าที่นี่ผู้คนบอกว่าถ้าติดชื่อ ติดยี่ห้อเนี่ยคนจะไม่ค่อยมั่นใจว่าเป็นของแท้
ใช่
แสดงว่าของของเราเนี่ยคุณภาพดีมาก
เราไม่ติดอะไรเลยแล้วโกเราก็ไม่ได้ติด
แล้วเราใช้ สัญลักษณ์แบบไหนคนก็ถึงเชื่อว่าเป็นของ banjumrung
ของเราอร่อย
อร่อย
<laughs> อร่อย
เห็นหน้าแม่ค้า น้ำมันที่เอามาทอดนี่ต้องทอดครั้งเดียว
ครั้งเดียวเราจะถอดครั้งเดียว มุดเราถอดวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ถอดละ
อ๋อ แล้วลูกทีมที่มาช่วยนี่เราบริหารจัดการยังไง
แล้วก็ให้เขาเป็นชั่วโมง
ทำเป็นชั่วโมง
ทำเป็นชั่วโมง
แสดงว่าไม่ยาก
ไม่ยาก
ใครมา8 โมงก็ลง8 โมง
ใช่
ทำเสร็จแล้วก็มีคนมารับไปขายต่อ
เหมือนคนพาเนี่ยเราก็ให้เขาเป็นเนื้อทุเรียนถอดแล้วกิโล7 บาท
ถ้าขายพา ก็ได้
กิโลละ7 บาทจากที่มันเป็นเนื้อแล้ว
กิโลละ7 บาท แล้วถ้าขายหั่น
หั่นนี่ก็เป็นชั่วโมง
เป็นชั่วโมงอีกแสดงว่าไม่ต้องทำเต็มเวลาก็ได้
ได้
เสร็จจากงานปัจจุบันก็มาทำที่นี่
ได้
OTOP โบราณของที่นี่มีชื่อเสียงมาก จน ผลิตเท่าไรก็ไม่พอขาย อยากให้เจ๊ต้อยบอกมันดียังไงที่ว่าดีเนี่ยมันดียังไง เพราะ
ของเราอร่อย
หนึ่งละอร่อยกว่าที่ไหนก็อร่อยอ่ะ
อร่อย ของเราดีเราถ
ดีเพราะ
อดสีสวยเข็มฟ้า
โดยไม่ใส่สี
โดยไม่ใส่สี
เนื่องจากว่า ทุเรียนเป็นไง
ทุเรียนเราแก่จัดไง
โอ้เอาของดีมีคุณภาพมาทอด เสร็จแล้วน้ำมันก็ทอดหนเดียว
คนเดียว
บรรจุก็ต้องใหม่ๆสดๆOTOP โบราณของบ้านจำรุงเนี่ยนอกจากทุเรียนทอดแล้วยังมีอะไรอีกนะเจ๊ต้อย
ก็มีกล้วย
กล้วยเอามาทำไง
เราทำกล้วยทอดกล้วยกอบแก้ว
กล้วย กรอบแก้ว
แล้วก็มีขนุน
ขนุนก็เอามาทอด
มาทอดแล้วก็มีเผือก
เผือก
แล้วก็กล้วยหักมุก
กล้วยหักมุกมาหั่นเป็นชิ้น กะปิ
แล้วก็มีกะปิมีน้ำปลา
น้ำปลาเนี่ยทำยากไหม
ทำไม่ยาก
จะทำให้อร่อยมีคุณภาพเนี่ย ทำไงมั่ง
ก็เราก็ต้องไปเอาปลามาให้มันสดเคยสด
ต้องสด เพราะเรารู้แหล่งผลิต
ใช่
แสดงว่าOTOPที่บ้านจำรุงเนี่ยมีอยู่ในถูกกลุ่มกิจกรรมเป็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ อยากจะบอกว่าOTOP โบราณเนี่ย ผลิตจากสิ่งที่ไม่ใช่สารเคมี
ใช่
กินไปรักษาสภาพแวดล้อมไปครับท่านผู้ชม OTOP ที่อื่นแบบไหนผมไม่รู้ OTOP บ้านจำรุงปลอดสารเคมีในทุกกระบวนการ รักษาคุณภาพ ด้วยคำยืนยันของพวกเราชาวจำรุง ก็เกิดรายได้แม่ว่าไม่มา ก็ทำให้คนบ้านจำรุงมีสุขภาพที่แข็งแรงทางกายใจมีรายได้พอสมควรแบ่งปันให้กับผู้คนที่เดินทางได้กินของที่มีคุณค่ามีคุณภาพเราอาจจะไม่ได้3ดาว5ดาวแต่เราเรียกเขาว่าOTOPโบราณครับ
อยากชักชวนกันมาทำแบบเกษตร แบบOTOPโบราณแบบบ้านจำรุงทำทั้งประเทศไทยเลยแล้วไปที่ไหนก็ได้อยากให้มีสิ่งดีนี่ประจำถิ่น ไปเหนือก็มีลำไยที่เป็นOTOP มาตะวันออกก็มีเงาะมีทุเรียนที่เป็นOTOPไปภาคใต้ก็มีทุเรียนที่เป็นOTOPที่ผลิตแล้วไม่ทำลายสภาพแวดล้อมเนี่ย ก็อยากเห็นอย่างนั้นไปภาคกลางอยาไปกินองุ่นยาไปกินส้มโอ มะม่วง ที่ผลิตแล้วไม่ทำลายสภาพแวดล้อมที่เราเรียกว่าOTOPโบราณเนี่ย เราอยากให้มีทุกภาคเลย ผมอยากไปที่ไหนผมอยากไปได้กินผลไม้ที่เป็นOTOPโบราณ ที่เขาผลิตแล้วไม่ทำลายสภาพแวดล้อมไม่มีสารเคมีตกค้างอย่างเงี้ย ผมเองผมก็อยากบริโภค แล้วผมก็อยากให้ลูกหลานได้บริโภคให้เพื่อนได้บริโภคให้ครอบครัวได้บริโภคสิ่งเนี่ยอยากให้ช่วยกัน ช่วยกันแนะนำสิ่งดีๆมันยังมีอยู่เราไม่ต้องไปพึ่งพาสารเคมี ก็ได้ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่อว่าโบราณมีสิ่งดีๆที่มันสอนไว้อีกมากมายเนาะขอให้เราเชื่อมันนะ เชื่อมันภูมิปัญญาโบราณเถอะ โดยเฉพาะปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงเนี่ย ให้ทำเกษตรพึ่งตนเนี่ย เกษตรที่จะทำแล้วมันดีมีคุณค่ามันไม่ใช่ว่าต้องใช้ ของแพง ไม่จำเป็นต้องใช้ของที่เขาบอกมันดีผลิตมาจากประเทศนั่นประเทศนี้ เอาที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นนี่ละ ใช่ให้มันเกิดคุณค่าสูงสุดแล้วมันให้ประโยชน์ แบบที่เราคาดไม่ถึง